ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ตรีโกณมิติตอนที่ 25 ช่องร้อยเรียงคณิตศาสตร์
สวัสดีครับ ตรีโกณมิติตอนที่ 25 วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติที่อยู่ในรูปของอัตราส่วน ของความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก อัตราส่วนของความยาวด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไร ก็คือที่เราเคยท่องกันมาตั้งแต่ตอนเด็กแหละครับ ว่าไซน์ของมุมอะไร จะมีค่าเท่ากับ ความยาวด้านตรงข้ามของมุมนั้น หารด้วยความยาวด้านตรงข้ามของมุมฉาก จำได้ไหมครับ ซึ่งการหารกันของด้านก็ คืออัตราส่วนนั่นเองนะครับ อันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้จักตรีโกณมิติเป็นครั้งแรก วันนี้ผมจะพาเราย้อนกลับไปในเรื่องที่ เราเข้าใจกันดีแล้ว เพียงแต่ว่าการเรียนตรีโกณมิติจากสามเหลี่ยมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ มองเห็นก็คือเป็นเรขาคณิตชนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตรีโกณมิติจะมีมิติที่กว้างกว่านะครับ ดังนั้นก็ วันนี้ผมจะพาเราย้อนกลับไปดูมุมมอง ที่กว้างขึ้นกว่าเดิม ผมจะขอเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันครับ จากสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยซึ่งมี ด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ1นะครับ ผมจะพาเราย้อนกลับไปในแบบที่มันเป็น ด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ r ก่อน จากนั้นเราก็จะสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา โดยที่ สองด้านที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยผมสมมุติให้เป็น A กับ B นะครับ โดยที่ B เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามกับมุมอัลฟา ขอให้สังเกตนะครับว่าผมยังตรึงค่าอัลฟาอยู่นะครับ เพราะว่านี่คือส่วนที่จะเชื่อมโยงกับตรีโกณมิติยุคใหม่ และถ้า R เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เรา จะได้ความสัมพันธ์ว่า A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับ R ยกกำลังสอง ซึ่งก็คือ พีทาโกเรียนหรือพีทาโกรัสที่เรารู้จักกันนั่นเองใช่ไหมครับ จากตรงนี้ผมจะปรับแต่งสมการเล็กน้อย อย่างแรกก็คือผมจะใช้ r กำลังสองหารทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้น a กำลังสองบวก b กำลังสองหารด้วย r กำลังสองก็จะเท่ากับ 1 แล้วผมก็จะจัดรูปแบบมันใหม่ โดยเขียนเป็น a ส่วน r กำลังสองบวก b ส่วน r กำลังสองเท่ากับ 1 ซึ่งเราก็จะพบว่า a ส่วน r ก็คือ cos alpha แล้วก็ b ส่วน r ก็คือ sin alpha ทำไมผมถึงสรุปได้อย่างนี้ ก็เพราะว่าผมรู้ดีว่าผมกำลังใช้ r เป็นตัวแปรตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้า r มันเท่ากับ 1 เนี่ย a มันก็จะไปเท่ากับ cos alpha ก็คือสามเหลี่ยมเดิมก่อนที่เราจะสร้างสามเหลี่ยมนี้นั่นเองจริงไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ในกรณีที่ r ไปเท่ากับ 1 b ก็จะไปเท่ากับ sin alpha ซึ่งก็คือสามเหลี่ยมเดิม เห็นไหมครับว่าตอนนี้ทั้ง cos alpha แล้วก็ sin alpha สามารถถูกเขียนด้วยอัตราส่วนของด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก มาถึงตรงนี้คุณก็คงจะพอมองออกแล้วว่าสิ่งที่เราเรียกว่ามุมหรือความเป็นมุมหรือคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของมุมเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวบอกอะไรมากนักเกี่ยวกับระยะนะครับ ระยะก็เป็นเรื่องของระยะนะครับ แต่มุมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบ่งวงกลมตามแนวรัศมีออกเป็นส่วนๆนะครับ ซึ่งไม่ได้สื่อสารถึงระยะอะไรเลย ต่อให้เรามีมุมแอลฟาเดียวกันเนี่ยไม่ว่าทั้งเป็นวงกลมหรือเป็นสามเหลี่ยม มันจะยังไม่ได้บอกอะไรเราจนกระทั่งเรารู้ว่ารัศมีของวงกลมเป็นเท่าไหร่ หรือด้านตรงข้ามของมุมฉากของสามเหลี่ยมที่ว่าเป็นเท่าไหร่ มันถึงจะเริ่มปรากฏเป็นระยะออกมานะครับ แต่สิ่งที่พิเศษสุดก็คือเรามีฟังก์ชันตรีโกณมิติที่ทำหน้าที่เป็นรอยต่อของมุมกับระยะได้นะครับ และด้วยการที่เรามีตรีโกณมิติเข้ามาเป็นรอยต่อหรือว่าเป็นตัวเชื่อมต่อแบบนี้คุณก็จะพบว่าจากเดิม a ส่วน r ที่เท่ากับ cos alpha เนี่ยเราก็จะพบว่า a มันก็จะเท่ากับ r cos alpha จาก b ส่วน r ที่เท่ากับ sin alpha ในแบบสามเหลี่ยม เราก็จะพบว่า b ก็จะเท่ากับ r sin alpha ซึ่งถ้า a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง แล้วเราแทน a ด้วย r cos alpha b ด้วย r sin alpha เราก็จะพบว่าในที่สุดแล้ว สมการเหล่านี้ก็จะย้อนกลับไปเป็น cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเท่ากับ 1 ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณมิติของเรา เช่นเดิม คุณจะเห็นได้ว่านี่เป็นสิ่งที่ พิสูจน์ว่า เอกลักษณ์ตรีโกณมิติมีความครอบคลุมมากขนาดไหน ผมมีตัวอย่างเพิ่มเติมให้คุณดู แต่ขอพาคุณย้อนกลับไปที่สไลด์แรก ที่ผ่านมาผมยังไม่เคยพูดถึงมุมนี้เลย วันนี้เราจะมาคุยกัน ก่อนอื่นผมขอสมมุติให้มุมนี้เป็นมุม x แล้วกันนะครับ อย่างที่เราทราบว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมรวมกันทั้ง3มุมเท่ากับพาย ดังนั้น x บวกอัลฟาบวก มุมฉากก็คือพายส่วน2ก็จะเท่ากับพาย หรือ x ก็จะมีค่าเท่ากับพายส่วน2ลบอัลฟานั่นเอง โดยทั่วไปแล้วคนพูดถึงเรื่องนี้ใน2ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือ x บวกอัลฟาเท่ากับพายส่วน2หรือว่าในสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยนะครับ มุมที่เหลืออีก2มุมที่ไม่ใช่มุมฉากเนี่ยบวกกันแล้วมันก็จะเท่ากับพายส่วน2หรือว่าเท่ากับมุมฉากนั่นแหละนะครับ แต่คุณจะพบว่าการที่เราบอกว่า x บวกอัลฟาเท่ากับพายส่วน2เนี่ยมันเท่ากับว่าเรามีตัวแปร2ตัวใช่ไหมครับ โดยไม่มีความจำเป็นอะไรเลย เพราะว่า x มันก็คือพายส่วน2ลบอัลฟา ซึ่งพายส่วน2ลบอัลฟาเนี่ยเราสามารถจะหยิบเอา เอกลักษณ์ทางตรีโกณมิติมาใช้ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ และถ้าคุณดูจากพายส่วน2ลบอัลฟาเนี่ย มันก็คือ เราสามารถใช้เอกลักษณ์ของมุมบวกลบกันตามปกติได้เลย แล้วเราก็รู้ดีว่า cos ของพายส่วน2เท่ากับ0 sin ของพายส่วน2ก็เท่ากับ1ตัวเลขแบบนี้อาจทำให้ผลลัพธ์ของเราออกมาสวยๆเลย เพราะว่ามันจะเหลือเฉพาะเทอมของ cos alpha กับ sin alpha เท่านั้นใช่ไหมครับ เราก็มาลองกันเลย ซึ่งผมทำมาให้ดูเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่เราคาด เพราะว่า sin พายส่วน2ลบอัลฟาไปเท่ากับ cos alpha พอดี ในขณะที่ cos พายส่วน2ลบอัลฟา เท่ากับ sin alpha ผมจะสรุปให้ฟังในแบบของสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน อย่างแรกก็คือว่าสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งเนี่ย จะมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก แล้วก็2มุมที่เหลือเนี่ยบวกกันก็จะได้เท่ากับมุมฉากหรือ 90 องศาหรือพายส่วน2โดยที่มุมในส่วนที่ไม่ใช่มุมฉากเนี่ย ไซน์ของมุมหนึ่งจะไปเท่ากับคอสของอีกมุมหนึ่ง และคอสของมุมหนึ่งก็จะไปเท่ากับไซน์ของอีกมุมหนึ่ง อย่างไรก็ตามถ้าคุณลืมเรื่อง สามเหลี่ยมไปเสีย แล้วคุณมองไปที่เอกลักษณ์ ของตรีโกณมิติ คุณจะพบว่า แอลฟาเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นขนาดเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ขนาดที่สามารถเป็นมุมใน สามเหลี่ยมได้เท่านั้น จริงไหมครับ มันอาจจะเกินพายส่วน2ไปก็ได้นะครับ หรือเป็นมุมติดลบก็ยังได้ สิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นความจริงเสมอในแบบของคณิตศาสตร์ และ ต่อให้คุณ พูดมันใน ขอบเขตที่เล็กลงก็คือพูดมันในแบบของสามเหลี่ยมมุมฉาก มันก็ย่อมจะเป็นความจริงอยู่ถูกต้องไหมครับ ในขณะที่เรา ประยุกต์ใช้เอกลักษณ์ของมุมพายส่วน2ลบแอลฟา เราก็ต้องไม่ลืมว่าจริงๆแล้ว x บวกแอลฟาเท่ากับพายส่วน2ดังนั้นคุณจะมองว่า แอลฟาจะเท่ากับพายส่วน2ลบ x ก็ได้ เราก็จะมาประยุกต์ใช้กับพายส่วน2ลบ x แทน ซึ่งคุณก็จะพบว่ามันจะออกมาไม่แตกต่างกัน ตรงกับความหมายของไซน์ของมุมหนึ่งไปเท่ากับคอสของมุมหนึ่งและคอสของมุมหนึ่งก็ไปเท่ากับไซน์ของมุมหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะมองอย่างไร เราย้อนกลับมาที่สามเหลี่ยม รูปเดิมของเรา ซึ่งตอนนี้เราพบว่าอัตราส่วนของด้านต่างๆของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ มันสามารถแสดงเป็น ฟังก์ชันทางตรีโกณมิติได้ ตอนนี้เราสามารถเชื่อมโยงระหว่างมุมและความยาวของด้านต่างๆเข้าด้วยกันได้ ซึ่งแสดงอยู่ในรูปของอัตราส่วนของความยาวของด้านต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ ไซน์แล้วก็คอสนะครับ เพราะว่า ฟังก์ชันอื่นๆในตรีโกณมิติไม่ว่าจะเป็น tan cos sec หรือ cosec ทุกฟังก์ชันล้วน นิยามมาจากไซน์หรือ cos ทั้งนั้น แล้วมันก็น่าแปลกอีกครับว่า ทั้ง tan cos cosec และก็ sec มันก็เป็นอัตราส่วน ของ sin กับ cos นะครับ ในแบบใดแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น sin ส่วน cos cos ส่วน sin 1 ส่วน cos หรือว่า 1 ส่วน sin เอาละครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเรียนตรีโกณมิติ มาในแบบใด หรือ มีเทคนิคอย่างไรนะครับ ในท้ายที่สุดแล้ว มันเกี่ยวข้องกับ การใช้เหตุผล การให้เหตุผล และความสมเหตุสมผล ความถูกต้องมันถึงจะเกิดขึ้นได้นะครับ ยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายในตรีโกณมิติ ที่ผมจะค่อยๆทยอยนำเสนอไปเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ